สวัสดีจ้าจะมาเล่น จัดจารานาจ้า
สวนสาธารณะครับเป็นสนามเด็กเล่นใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
โอเคครับไหนพาเพื่อนๆไปเล่นกันเลย
นี่สนามเลย ทำไมเจ้า
โอ้ตัวนี้เขาไม่ให้เข้าครับ มันพังแล้วหนุนเราไปเล่นทางนู้นกันดีกว่าเย้ เย่เย่ มีฮิปโปตัวใหญ่มากๆเลย <laughs> จะกินหัวออโต้แล้วช่วยออโต้ด้วย <laughs> ลิง เพื่อนๆเห็นลิงกันไหม ออโต้กลายเป็นลิง ออโต้กลายเป็นลิงแล้ว <laughs> เอานิ้วขึ้นได้ไหมเอานิ้ว เอานิ้วขึ้น ว้าวว้าวเอานิ้วมาออกกำลังกายนะครับวันนี้ อันนี้หันมาบ๊ายบายสิ เอานิ้วครับ เอาเก่งไปทั้งตัวเลยเอา <laughs> อ้าวเอานิ้วไปไหนเนาะเอานิ้วอยู่ไหนเอ้า จ้าเอ๋อยู่นี่นี่เองจ้าเอ๋ อ้าวอยู่ไหนอยู่นี่จ้าเอ๋ โอ้นิวจะขึ้นไดโนเสาร์เหรอ อันนิวขึ้นไดโนเสาร์เร็ว ไหน มันหางขาดโอ้น่าสงสารมันจังเลยเสือดาวเนี่ยดาวจริงๆเนี่ย <laughs> เสือดาว กลัวคนไม่รู้ว่าเป็นเสือดาวเห็นไหมดาวเต็มตัวเลยเนี่ยข้างหลังก็มี เนี่ย
เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยเสือ เห็นไหมเนี่ยเสือดาวเนี่ย เรามาข้ามสะพานกันดีกว่า ไปออโต้วิ่งเลย
ไม่ตัว
กลัวอะไรครับ
แม่จับมือโต
แม่จับมือไปพร้อมกันไปพร้อมกัน โอ้ไหนข้าม ให้เพื่อนๆดูสิ
สูง
มันสูงเหรอโอ้ยสะพานสูงมากๆเลย
ตัว
โอ้สะพานสูงออโต้กลัวเหรอครับ เสียวมากเลย โอ้ดูมีปลาไหมเนี่ย มีปลาไหม
ป้าอยู่ในน้ำ นู่นนู่นปลา
โอ้นุ่นปลาเหรอ ไหนปลาอยู่ไหน
ปลาหางกะดิกกะดิกอยู่นู่น
โอ้ยหางกระดิกกระดิกเหรอ โอ้นิวเห็นปลาไหมครับ
นี่เดี๋ยวก่อนร้อน
อ๋อเดี๋ยวโตอ๋อโตช่วยน้องเหรอลูกเก่งมากเยี่ยม
เพียงจ๋า เราจะวิ่งไปหาป๊าแล้วจ้า
โตจะวิ่งไปหาป๊าป๊าไปเลย ไหนบอกจะวิ่งไง <laughs> วิ่งเลยวิ่งเลย โอ้โหโอ้โห เอาค่อยๆย่องไปค่อยๆเดินไปเอา จะถึงตอนไหนเนี่ย ไปถึงแล้วเก่งมากๆเลยอะไร
ทำอะไร
โอ้ต้องมาวิ่งออกกำลังกายใช่ไหมครับวันนี้
ก็เตะลูกบอล
โอ้มาดูเขาเตะลูกบอลเหรอ โอ้คนเตะลูกบอลเยอะมากๆเลย ใช่ไหม โอ้โต้เห็นปลาไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไปอยู่ตรงนู้นเล ย
อยู่ไกลเลยเหรอไปจับให้แม่ดิแม่จะเอาไปปิ้ง
ไม่
โอ้เอาไปเผาน่าจะอร่อยนะเนี่ยเย็นเนี้ย จับได้ไหม
นี่ตัว นี่
นิวยาไปโอ้ รักน้องเหรอเอามาเร็ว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  จะเอ อ๋ออันนี้วิ่งเร็วมากเลยโอ้โห เอาวิ่ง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  โอ้กระโดดด้วย โอ้โหแข็งแรงแข็งแรง เข้าไปไม่ได้นะครับพี่เขาเตะบอลอยู่
ไกลๆได้นะ
ดูไกลๆได้ครับ อ่ะใครจะวิ่งมาถึงแม่ก่อน โอ้ เลี้ยวไปไหน อันนี้ เอ เอาเถอะ หนึ่งสองสาม โอ้ ออโต้มาเร็วเลย
<laughs>
อะไร อดีขาดีขาดีขาอดีขาดีขาระวังล่วง อดีขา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  โอ้โห นิวสนุกไหมเนี่ย นิวสนุกไหมครับ ไม่สนุกเหรอว้ายใส่หัวอย่างเดียวเลย ออโต้สนุกไหมครับ เหนื่อยหรือยังครับ โอ้โห วิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง โอ้ ระวังชนน้องนะอ๋อนิวจะไปขี่สีฟ้าเหรอ โอ้ วิ่งเลยโอ้โห โอ้โหโต้เป็นผู้ชนะโอ้โห สุดยอดเลยออโต้ชนะ
ไม่เจ็บเลย
อันนิวได้รางวัลรองชนะเลิศเย้ โอ้โหโต้ขึ้นสะพานไปแล้วครับโต้ขึ้นสะพานไปแล้วครับ โอ้โหขึ้นไปได้สูงมากเลยครับ โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลยครับ โอ้ไปลงทางนู้นนะ ไปแล้วสุดยอดมากเลย เอาออโต้วิ่งกลับมาแล้วครับออโต้วิ่งกลับมาแล้ว โอ้วิ่งเร็วมากเลย เหนื่อยไหมเนี่ยโอ้ เหนื่อยยังครับ โอ้วิ่งลงทางนี้ด้วยครับ
ปลาต่อ ดูปลาต่อ
โอ้พักดูปลาก่อน
ตัวอย่างเหนียวแล้วตับตัวจะวิ่งลงไปจะลายแล้วตับ
โอเคตัวหายเหนื่อยแล้วไปเลย โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยครับวิ่งเร็วมากเลย <laughs> ไปแล้ว วันนี้ออโต้ก็พอแค่นี้แล้วเนาะ แม่จะพาออโต้กับออนิวกลับบ้านแล้วนะ
แม่ก็เป็นหมี
อ๋อออโต้เป็นหมี
มีแบบนี้
คุณหมีออโต้คุณหมีออโต้ bye bye เพื่อนๆสิครับ
บ๊ายบาย
โอ้โห ฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์ให้ออโต้ด้วยนะครับ โอ้ไปเล่นกับจระเข้ หันมา bye bye เลย bye bye พี่จระเข้ bye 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 โอ้โห